พระรัตนตรัยมหายาน พระราชศรัทธาพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดต่างจากของเถรวาทยังไง ภาพ ประติมากรรมพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด สองพระราชศรัทธา พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ผู้สถาปนาพุทธศาสนานิกาย มหายาน ขึ้นในอาณาจักรเมืองพระนครที่มีรากฐานวัฒนธรรมจากศาสนาฮินดู พระรัตนตรัยมหายานในยุคของพระองค์ยังแตกต่างจากพุทธเถรวาท ซึ่งประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกด้วย พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ครองราชย์พศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ทรงเป็นกษัตริย์ของผู้สถาปนาพุทธศาสนสถานขึ้นเป็นจำนวนมากทั่วอาณาจักรเขมรโบราณ ทรงสร้างเมืองนครธมของพระองค์ให้เป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ ประกอบด้วยคูคลองกำแพงเมืองและซุ้มประตูทั้งห้า ภายนอกรอบพระราชอาณาจักรทรงวางรากฐานด้านการคมนาคมและสาธารณสุขด้วยการสถาปนา ธรรมศาลา หรือที่พักคนเดินทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งตามเส้นทางโบราณจากศูนย์กลางเมืองพระนครไปยังเมืองโดยรอบ และอโรคยศาลอีก หนึ่งร้อยสอง แห่งตามเมืองต่างๆทั่วพระราชอาณาจักร ภาพ ภาพวาดปราสาทบายนนครธม ตัวตนและพระราชศรัทธาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดยังสะท้อนผ่านความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเขมรในรัชสมัยของพระองค์ด้วย ดังที่ยอร์จเซเด จอร์จโคเอเดส กล่าวไว้ว่า บุคลิกของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดดูจะเลือนลางแต่กลับชัดเจนในงานสถาปัตยกรรมที่พระองค์ทรงทิ้งไว้ให้เห็นในปัจจุบัน ในรัชสมัยของมหาราชของพระองค์นี้ อาณาจักรเขมรโบราณมีการเปลี่ยนแปลงระบบศาสนาครั้งใหญ่ เพราะพระองค์หันมานับถือพุทธศาสนามหายาน และสถาปนาให้เป็นศาสนาประจำพระราชอาณาจักร แทนที่ศาสนาฮินดูที่นับถือกันมาแต่เดิม คติการบูชาพระรัตนตรัยมหายานของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดประกอบด้วยการบูชาพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและนางปรัชญาปารมิตา ภาพ พระรัตนตรัยมหายานปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พนมเปญ ประเทศกัมพูชา ภาพจากหนังสือชัยวรมันที่เจ็ดมหาราชองค์สุดท้ายของอาณาจักรกัมพูชา ผู้เนรมิตสถาปนาปราสาทบายนและเมืองนครธม แน่นอนว่าพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยอยู่แล้ว แต่ข้อสังเกตคือทำไมพระธรรมกับพระสงฆ์ในคติเถรวาทจึงถูกแทนที่ด้วยพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและนางปรัชญาปารมิตาในคติมหายาน ตามแนวคิดแบบมหายานพระโพธิสัตว์หรือผู้ที่จะมาเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งมีจำนวนเป็นโกฏสิบล้าน จะต้องบำเพ็ญบุญบารมีตามชั้นภูมิต่างๆในจำนวนนั้น พระอวโลกิตถือเป็นพระโพธิสัตว์ที่ทรงมหากรุณภาพ คอยช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ส่วนนางปรัชญาปารมิตา เป็นเทพีแห่งความรู้และความเฉลียวฉลาด ถือเป็นบุคลาธิสถานแสดงพระธรรมคุณและพระปัญญาคุณของพระพุทธองค์ พระรัตนตรัยมหายานจึงมีตัวแทนของพุทธบารมีธรรมบารมีและปัญญาบารมีซึ่งได้รับการเคารพบูชาในฐานะหัวใจของพุทธศาสนานำมาสู่การสร้างรูปเคารพทั้งสามเป็นจำนวนมากทั่วพระราชอาณาจักร รวมถึงการสถาปนาเป็นประติมากรรมแทนตัวบุคคล ภาพ ประติมากรรมนางปรัชญาปารมิตาพบที่ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี สอดคล้องกับบทสรรเสริญในจารึกตอนหนึ่งว่า ขอนมัสการพระปรมัตถ์อาทิพุทธ ผู้มีส่วนละเอียดประดุจพอโยม และผู้ทรงไว้ซึ่งกายทั้งสามอย่างคือธรรมกายสัมโภคกายและนิรมานกายเพื่อจะไปยังไตรโลกให้พ้นไปจากทุกข์ พระโลเกศวรผู้ทรงไว้ซึ่งพระอมิตาภพุทธเจ้า ผู้มีแสงสว่างอันนับมิถ้วนด้วยเสียงกล้าวสว่างรุ่งเรืองอยู่กว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์อันแผ่รัศมีพอประมาณได้ ขอนมัสการแด่พระองค์ภัควดีผู้ได้นามว่าปัญญาบารมีผู้ประทานสัพพความรอบรู้แด่ผู้มีญาณทั้งปวง ซึ่งถือพระองค์เป็นที่พึ่ง ประติมากรรมกลุ่มสามองค์นี้ยังถูกรวมเข้ากับคติการสร้างประติมากรรมอุทิศถวายแก่บรรพบุรุษและบรรพสตรีในรูปของพระโพธิสัตว์ในพุทธศาสนามหายาน เป็นวัฒนธรรมการสร้างประติมากรรมอุทิศเป็นอนุสรณ์ให้บิดา มารดาและอาจารย์ในสังคมเขมรโบราณ สำหรับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดความศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นผลให้พระองค์บริจาคทานและสร้างพุทธศาสนสถานเป็นจำนวนมาก นอกเหนือจากการสร้างอโรคยศาลและที่พักคนเดินทางตามเส้นทางจาริก แสวงบุญทั่วราชอาณาจักรซึ่งในปัจจุบันเรายังพบหลักฐานสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ทั่วไปบริเวณภาคอีสานของไทย กับบางส่วนของเวียดนามและลาว กล่าวได้ว่าการที่อาณาจักรของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดยิ่งใหญ่กว่าสมัยใดๆส่วนหนึ่งก็เพราะทรงตั้งพระทัยที่จะสร้างศูนย์กลางของพุทธศาสนามหายานขึ้นที่นครธมนั่นเอง